สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่อง pong666 ทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะ ชมวิดีโอจากที่ผมจัดทำขึ้นนะครับก็เป็น วิดีโอคลิปวิดีโอที่จัดทำขึ้นก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ เปิดอัลบั้มพระเก่านะครับเป็น พระที่เก็บสะสมมาเป็นเวลานานนะครับก็มาเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ชื่นชมกับวิดีโอที่ผมจัดทำขึ้นนะครับช่อง pong666 นั้นก็เป็นช่องเล็กๆนะครับที่จัดทำขึ้นมา ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอเปิดอัลบั้มพระเก่านะครับเป็นชุดที่7นะครับที่มานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับก็ยัง เป็นพระที่ ตามท้องถิ่นแต่ละที่นะครับไม่ใช่เป็นพระที่ดัง ตามท้องตลาดที่เขาเล่นๆกันนะครับเลยผมเห็นว่าพระมีเยอะนะครับเลยก็เอาออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ มาชมองค์แรกเลยนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นหลวงพ่อปานที่จัดสร้างขึ้นนะครับ สร้างวัดเขาสะพานนาคครับจังหวัดลพบุรีนะครับ รุ่นนี้หลายท่านก็จะ อาจจะเป็นว่า เป็นช่วงยุค 2502 นะครับซึ่งมี หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับมา ภาวนาจิตในการจัดทำแต่ผมว่ารุ่นนี้ไม่น่าใช่นะครับนะอันนี้ก็ต้องนั่นเลยเพราะว่าช่วงนั้นผมอายุยังเด็กๆอยู่ครับประมาณ10 ขวบ9 10 ขวบ11 ขวบนะยังเด็กนะครับตามหลวงปู่ไปนะครับตามหลวงปู่ไปซึ่งท่านบวชเป็นพระอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์นะครับก็ไป เป็นลูกศิษย์นะเป็นลูกศิษย์ เพราะว่าวัดนี้จัดงานก็จะ นิมนต์พระไปขึ้นที่เขาขึ้นเขานะครับแล้วก็เดินบิณฑบาตลงมานะครับรับบาตรจากญาติโยมนะก็จะจัดในช่วงของช่วงออกพรรษานะครับ นะช่วงออกพรรษานะครับรุ่นนี้ก็มีสร้างอยู่หลายรุ่นนะครับนะเป็นรุ่นที่พระพุทธรูป ขี่ไก่ ขี่นก ขี่ปลา ขี่เม่นแล้วก็ขี่หนุมานนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาจัดทำในช่วง ปีพ.ศ. 2516 นะครับ ปีพ.ศ. 2516 นะ ผมก็พยายามจะ ปรับปรุงแล้วแต่กล้องผมมัน ไม่ได้ ไม่แน่นพอนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะปี 2516 รู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับแล้วก็หลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่มสิงห์บุรีนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะครับน่าจะมาร่วม ในการ พุทธาภิเษกนะครับ ในรุ่นนี้ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับผมก็ มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ขี่นกนะครับ เราก็จะมี ขี่เม่นนะรุ่นขี่เม่น นะครับ แล้วก็รุ่น ขี่ปลานะครับ อันนี้รับประกัน 100% ครับนะรับประกัน 100% เลย นะ เพราะรุ่นนั้นนะหลายๆท่านก็ อาจจะว่ามีตำหนิมีอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้คือรับมาจากหลวงปู่ที่อยู่ที่วัดเลยนะครับ นะก็คือรับมาเลยนะ ครับองค์ต่อไปครับนะ วัดเขาวงพระจันทร์ครับหลวงพ่อฟักนะครับ อันนี้ปีพ.ศ. 2517นะ หรือว่าพระธรรมมหามุนีนะครับ วัดเขาวงวัดพระบาทเขาวงพระจันทร์นะครับเพราะหลวงปู่ผมก็อยู่ที่ ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นบวช นานครับหลายพรรษาครับ นะพอสักอายุสัก60กว่านะครับท่านก็สึก นะครับผมก็ได้มาติดตามแล้วก็ไปนอนอยู่ที่นั่นนะครับ สมัยก่อนก็นอนอยู่ตรง กุฏิตรง เขาเรียกตีนเขานะเป็นกุฏิแรกเลยฮะตรงนั้นอยู่ทางถนนแต่ตอนนี้วัดเขาวงพระจันทร์ก็จะเปลี่ยนไปนะ มีสร้างอะไรที่พัฒนาขึ้น นะสมัยก่อนก็จัดงานบ่อยทุกปีนะผมก็ไปทุกปีแล้วครับ นะ อันนี้ ยังสวยอยู่เลยเห็นไหมครับเก็บไว้นานครับเก็บใส่อัลบั้มไว้ก็ยัง เนื้อยังสวยงามอยู่นะครับก็มีอยู่ ถ้าก็เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับนะแล้วก็หลายๆที่พื้นที่ที่ได้ไปนะวัดเขาวงพระจันทร์ อันนี้โอภาสีนะครับหลังกวนอิมนะครับ หลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับพ.ศ. 2519ครับ อันนี้ผมก็จะให้ดู นั่นหน่อยนะครับเพราะว่าพระของผมเนี่ยก็จะได้รับมาจากหลายพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในละแวกแถวบ้านนะครับบ้านอยู่ลพบุรีครับก็จะมีพระเกจิอยู่รอบๆนะโดยที่จำนั่นก็มีหลวงพ่อเพี้ยนนะหลวงพ่อ เปรี้ยนะที่นั่นก่อนนะครับก็หลวงพ่อเปรี้ยหลวงพ่อเพี้ยนนี่จะมารุ่นหลังๆแล้วนะครับ นะ นี่หลวงพระครูศรีรัตนาพิวัฒน์นะครับวัดวิเศษชัยชาญนะจังหวัดอ่างทองนะครับพ.ศ. 2521นะครับ ท่านก็เป็นเกจิอีก ท่านหนึ่งนะที่ ชาวบ้านให้การเคารพนับถือนะ สร้างเหรียญอันนี้ก็บูชามานะครับนั่นมาจาก คนแถวบ้านนะครับคนแถวไปเที่ยวไปกินไปนอนก็ได้มานะครับนะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ไปเรื่อยไป นะบ้านผมก็อยู่ในละแวกต่างที่บอกนะ อยู่ หลวงพ่อแบนนะอย่างเงี้ยครับ นะ อันนี้หลวง นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดผมเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญของ พระราชภัฏพระครูพระราชภัฏทราจารย์นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะเป็นหลวงปู่ทวดของผมเองนะครับท่านอยู่วัดราชบพิตรนะ วัดราชบพิตรนะครับท่าน อันนี้เป็นเหรียญทำขึ้นนะเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะครับ เหรียญท่านก็จะทำหลายรุ่นครับนะเพราะญาติพวกสารานุศิษย์ของท่านก็ จะทำให้ถวายให้นั่นนะเพื่อมาไว้แจกเวลาญาติโยมไปเยี่ยมท่านนะครับ นะ อันนี้หลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อพระอธิการเชื้อครับ วัดกลางท่าข้ามบางกระจันสิงห์บุรีนะครับ พ.ศ. 2522 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจชอบเหรียญที่ผมนำเสนอนี่ก็สามารถติดต่อ ID Line มาได้เลยครับตามเลขที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ นะ ID Line ติดต่อพูดคุยได้ครับชี้แนะกันได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับนะเพราะว่าพระที่ผมนำมานั่นเนี่ยก็เป็นพระแบบพื้นบ้านนะเป็นพระ ท้องถิ่นพื้นบ้านนะครับไม่ใช่พระดัง ตามที่ตามท้องตลาดที่เขานิยมเล่นกันอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ได้มาผมก็เก็บใส่อัลบั้มเก็บใส่อัลบั้มไว้นะครับ วันดีช่วงนี้หยุดทำงานไม่ได้ทำงานครับ ก็เลยนำพระเก่าเก็บออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับหากท่านถูกใจก็ติดต่อได้ครับนะ อันนี้หลวงพ่อสำราญครับ หรือพระครูคันธสารสุนทรนะครับหลวงพ่อสำราญวัดหนองม่วง นะ วัดหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านก็มี พุทธคุณที่เก่งพอสมควรนะครับ นะผมก็บวชกับท่านท่านเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นะครับ นะ ในช่วงอายุ21 20 ปีอายุ20ก็บวชเลยผม นะโดย ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะ แต่เวลาจะไปศึกนี่ไม่กล้าไปนะไม่กล้าไปถามท่าน นะกลัวท่านนะครับทั้งที่ท่านก็เป็นหลุงเป็นญาติญาติกันเป็นญาติกันอย่างนี้นะครับแต่ผมก็กลัวท่านนะ เป็นเหมือนลุงๆอย่างเงี้ย นะครับ แต่ความจริงท่านใจดีครับ ท่านเป็นคนใจดีนะวัดหนองม่วงท่านก็สร้างนะนำพระนำลูกศิษย์วัดนี่สร้างโบสถ์สร้างศาลาท่านนำหมดเลยครับ นะ พระเพื่อจะต้องไป ผสมปูนผสมอะไรขึ้นโบสถ์สร้างกันเองนะครับ นะ อันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับ อันนี้เหรียญกงจักรครับ เหรียญกงจักรหลวงพ่อจุ่นนะครับวัดเขาสะพายแล้ง ราชบุรีครับ นั่นอันนี้ท่านก็มีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหานิยม ทางราชบุรีนี่ก็จะ ชอบมากพระองค์นี้นะครับ พุทธคุณของท่านแรงสูงไม่ได้ว่าแรงนะ พุทธคุณของท่านสูงนะครับ นี่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับ อันนี้หลวงพ่อคำมีครับ หลวงปู่คำมีนะครับ วัดกลางขี้เหล็กจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลายๆท่านก็อาจว่าเอ๊ะทำไมพระหลากหลายพื้นที่ก็ สมัยก่อนผมก็ ไปเที่ยวไปกิน ไปตามกฐินพ่อป่าอย่างเงี้ยไปทั่วเพราะทำงานโรงงานนะ ก็ไปแต่พระองค์นี้นะครับมี หลวงพ่อที่นับถือนะครับท่านเอามาให้นะครับท่านบวชอยู่ที่วัดครูใน นะท่านจะนำพระทาง เกจิทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเอามาให้ผมหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับจากหลายที่เพราะท่านก็ไป ผมก็นับถือท่านท่านเป็นพระที่ เขาเรียกดูหมอดูฮะท่านเป็นดูหมอดูท่านดูเก่งมากนะดูแม่น ดูนี่เป๊ะเลยฮะ จะไปเมืองนอกจะนั่นอะไรท่านดูผมตรงเวลาเป๊ะหมดเลยครับ นะ แต่นิดคนที่ไปดูจะต้องรู้เวลาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากครับท่านถึงจะดูแม่น ถ้าไม่รู้เวลาตกฟากก็ไม่ตรงครับท่านก็จะไปทบทวนว่าอันนี้ตรงไหมอันนี้ตรงไหมถ้าไม่นั่นก็คือไม่ดูให้ครับ ผมก็ขึ้นกับท่านนะครับ นะ ขนาดไปดูนี่ท่านบอกว่าจะแต่งงานเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยครับท่านรู้ได้ไง เพราะท่านไม่ได้บอกท่านเลยครับ บอกเอาหัวเป็นประกันเลยว่างี้ อันนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับ ให้ท่านชมนะอาจจะนานหน่อยนะครับแต่กับพระยังมีหลากหลายนะครับก็จะทยอยจัดคลิปออกมาให้ท่านชมเรื่อยๆนะครับ นะ พระครูนิทัศน์ สิกขการนะครับวัดสำโรงใหญ่บ้านหมี่ลพบุรีนะครับ ผมก็พยายามหาเทคนิคที่จะมาให้ท่านได้ชมพระได้ชัดเจนขึ้นนะครับ นะก็ถ้าท่านใดจะแนะนำเสนอแนะก็ จะขอบคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นี่สร้างมาปีพ.ศ. 2523 นะครับ อันนี้พระครูสมุลำไยครับ นะเป็นงานทอดกฐินวัดกระบอกคู่นะครับ นะ ชลบุรีนะครับ พระเหรียญของผมนี่ใครให้มาผมก็เก็บนะผมก็บอกไว้ก่อนว่าผมก็เก็บจะเป็นพระ ถ้าเขาว่าเนื้อดีเนื้อจริงเนื้ออะไรผมไม่รู้นะครับอันนี้เพื่อไม่ทราบนะครับแต่ ใครให้ผมมาผมก็เก็บอะไรเพื่อเนื้อสวยนะครับผมก็ขอบูชานะบางทีไปเจอเด็กใส่อยู่เนี่ยผมก็คุยขอนั่นเลยครับเพราะช่วงนั้นช่วงวัยรุ่นเที่ยวนะ กินนะ ไปที่ไหนก็ วาจาเป็นเอกเลขเป็นโทครับนะพูด นั่นขอนู่นขอนี่ครับจากผู้เฒ่าผู้แก่ท่านก็ให้มาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ วันนี้สร้างมาปีพ.ศ. 2523 นะครับ องค์ต่อไปนี่นะครับอันนี้ก็จากวัดเขาวงพระจันทร์เหมือนกันนะครับ นะ เป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เนื้อยังสวยอยู่เลยนะครับ เนื้อยังสวยอยู่เลยนะดูเหมือนยังใหม่นะ แต่อันนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับเก็บไว้นานนะครับสร้างมาปีพ.ศ. 2524 23นะครับ23ไม่ใช่24นะ พระองค์นี้ก็จะสร้างอยู่หลาย นะผมก็เรียกเหรียญพระไม่เป็นนะครับเนื้อไหนเนื้อไหนนะครับอันนี้ไม่เป็นคือไม่รู้เลยครับแล้วก็ไม่ได้ศึกษาด้วยนะครับ นะก็จะมีผมก็บอกว่าได้แค่สีนะครับอันนี้ก็สีดำนะเขาเรียกลมดำหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็มีออกสี สีลักษณะแบบนี้ก็มีครับนะผมเห็นหลายนั่นอยู่นะครับหลวงปู่นี่มีเยอะครับนะปู่ตอนนี้เป็นปู่นะท่านเสียชีวิตไปแล้วตอนอายุ101 ปี101 ปีเศษๆนะครับ นะ ท่านก็ให้ไว้หลายองค์นะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บครับ ไม่ค่อยได้เก็บเพราะว่า บางทีก็สมัยวัยรุ่นเนาะได้มาก็ วางไว้ข้างฝา แบบหอพักมั่งอะไรย้ายก็ปล่อยไว้เลยนะครับอันนี้ เหรียญของ พระอาจารย์สมชายครับหรือหลวงพ่อสมชาย นะครับ รุ่นสกายแล็บนะอันนี้ก็คือไปเที่ยวมาแล้วไปเจอเห็นเด็กใส่แล้วก็ขอบูชามานะครับ เห็นสวยผมชอบเนื้อครับ ชอบเนื้อเลยก็ขอบูชามานะ สึกหมดแล้วใส่ คนสมัยก่อนก็ได้พระไปเขาก็จะใส่ก็จะสึกหมด เพราะว่าสมัยก่อน การทำกรอบการทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะยากครับ เนาะ ถ้าเป็นพระผงก็จะวางไว้ตาม หิ้งพระตามกำแพงตามเขาเรียกตามชั้นฝาบ้านอย่างเงี้ยจะวางไว้อย่างเงี้ยครับ ที่วางก็วางทิ้งเลยลืมนะครับ อันนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับเรียนรุ่นปลอดภัยนะ เหรียญปลอดภัย วังหัวว่านะครับ จังหวัดชัยนาท นะครับถ้าเป็นคน ทางชัยนาทเขาก็จะทราบดีนะครับ พ.ศ. 2524 นะครับ อันนี้หลวงพ่อสิงหนครับนะพ.ศ. 2524 วัดบ่อทองอยุธยานะครับ หลังพญาราชสีห์นะครับ อันนี้หลวงพ่อธรรมโชติครับ วัด โพเก้าต้นนะครับในงานที่ระลึกผูกพัทธสีมา นะครับปีพ.ศ. 2524นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกสักเหรียญสองเหรียญนะครับก็จะ นั่นพอแค่นี้ก่อนนะครับนะพระครูวินิตนะครับ เหรียญพระครูวินิตนะครับรุ่นฉลองพัดยศนะครับ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับพ.ศ. 2524นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อดำครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ นะวัดดอนเนรมิตนะครับปีพ.ศ. 2524นะครับ หากท่าน สนอกสนใจชอบก็ติดต่อได้นะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพระอาจารย์สวรรค์นะครับ วัดสวนสวรรค์นะนครสวรรค์นะครับพ.ศ. 2525นะครับก็ สำหรับชุดนี้นะครับก็นำเสนอให้ท่านได้ชม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็หวังว่าท่านจะชื่นชอบนะครับหากสนใจก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าท่านสนใจชอบพระบูชาพระนะตามที่ผมนำเสนอมานี้นะอยากจะได้ไปบูชาก็ติดต่อ ID Line ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับหวังว่าจะได้ กำลังใจจากท่านทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ